กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการอโรคา life ค่ะ ช่วงนี้มาพูดคุยกันกับคุณหมอนะคะ ดรวีรพลเขมะรังสรรค์ สูตินารีแพทย์และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดผ่านกล้องค่ะ โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องนะคะที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงอยู่นะคะ กับโรคช็อกโกแลตซีสต์ค่ะ ฟังดูน่ากินนะคะคุณหมอ <laughs> จริงๆแล้วช็อกโกแลตซีสต์มันคืออะไรคะได้ยินกันบ่อยเหลือเกินค่ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ
ช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยก็คือเป็นอยู่จุดหนึ่งของโรคที่เรียกว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยเกิดจากประจำเดือนบางส่วนของผู้หญิงเนี่ยส่วนหนึ่งและต้องทนเข้าไปในท้อง และส่วนหนึ่งอ่ะขับออกมา
อืม
เนื่องจากว่าเรามีท่อรังไข่อยู่สองข้าง
ค่ะ
เวลามดลูกบีบตัวเนี่ยเพื่อหยุดเลือดเนี่ยเลือดประจำเดือนก็จะออกมาในท้องท้องด้วยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราผ่าตัดเข้าไปแล้วส่องกล้องเข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็นประจำเดือนหรือเลือดในช่องท้องเช่นกัน
ค่ะ อ๋อที่มันค้างอยู่เนี่ยค่ะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเลือดเลือดพวกนี้เนี่ยก็คือคนส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
สามารถดูดซึมเข้าไปเองได้ภายในช่องท้องคนบางคนเนี่ยเลือดตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไปอยู่ตรงกระเพาะปัสสาวะ อยู่ตรงลำไส้
อืม ค่ะ
อยู่ตรงรังไข่งั้นถ้าอยู่ตรงรังไข่เนี่ยก็กลายเป็นช็อกโกแลตซีสต์ก็คือเลือดก็คือเข้าไปอยู่ในถุงน้ำรังไข่เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เป็นช็อกโกแลตเพราะว่าเออมันเป็นเลือดเก่า
อ๋อ อ๋อ มันเลยดูเป็นสีแบบแดงเข้มๆเกือบน้ำตาลอย่างเงี้ยเหรอคะ
เพราะฉะนั้น อ่าใช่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 ครับแล้วก็เรียกว่าเป็นช็อกโกแลตเพราะว่าสีมันเหมือนช็อกโกแลต
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หรือช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยก็จะมีอาการของหนึ่งปวดท้องตรงประจำเดือนมากอาการของการปวดท้องจะเน้นๆเลยคือปวดก่อนมีประจำเดือน
อืมอย่างสมมติเรามีประจำเดือนวันที่สิบสมมตินะคะของทุกเดือนมันจะมาก่อนสักกี่วันคะคุณหมออาการ
ต่อ ครับผม สองวัน
อ๋อสักวันที่แปดอาจจะเริ่มปวดแล้ว
ใช่
ปวดตรงไหนอะคะคุณหมอ
ก็คือปวดตรงอ่า
รังไข่นะคะ
อ่าทั้งข้างซ้ายหรือขวาก็ได้เพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทั้งสองข้างหรือเป็นทั่วทั้งเชิงกราน
โอ้นี่คืออาการเบื้องต้นที่สังเกตได้แล้วก็สงสัยได้ว่าน่าจะเป็นช็อกโกแลตซีสต์ใช่ไหมคะ
อืม ครับผม ครับหนึ่งก็คือปวดท้อง
ค่ะ
สองเนี่ยอาการปวดอาจจะร้าวไปหลังเมื่อไหร่ก็ตามร้าวไปหลังเนี่ยบ่งบอกว่ามีประจำเดือนส่วนนั้นเนี่ยเข้าไป
อืม
ทางด้านลำไส้ด้วยเพราะฉะนั้นลำไส้อาจจะมีการติดกับรังไข่หรือลำไส้อาจจะติดกับมดลูกอันที่สามเนี่ยอาจจะปวดปัสสาวะบ่อย
อืม ค่ะ
ครับผมปวดปัสสาวะบ่อยเนี่ยปกติเนี่ยถ้าไม่มีรอบเดือนเนี่ยปัสสาวะตามปกติเลย แต่ตอนมีรอบเดือนปัสสาวะบ่อยมาก
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งหรือปัสสาวะแล้วมีเลือดออกมาหรือถ่ายแล้วมีเลือดออกมา
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยก็คือเขาเป็นสาเหตุสำคัญ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการมีบุตรยาก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีภาวะเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์ตอนอายุ ยี่สิบสามสิบ เนี่ย
ค่ะ
ก็จะพบว่ามีบุตรยากในอนาคตเสมอ
อืมงั้นจริงไหมคะคุณหมอว่าถ้าเกิด
ครับผม
มีบุตรโอกาสที่ช็อกโกแลตซีสต์จะกลับมาอีกจะน้อยลงไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่า วิธีการแนวทางการรักษาของโรคนี้คือการทำให้ไม่มีฮอร์โมนหรือฮอร์โมนสูงมากครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีแค่สองระยะในในในชีวิตของเราที่จะมีระยะนี้ก็คือหนึ่งตอนท้อง
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าฮอร์โมนจะพลุ่งพล่าน
พลุ่งพล่านมากทุกฮอร์โมนสูงมากพอสูงมากปุ๊บมันก็จะไปกดในร่างกายในหัวสมองว่าคุณไม่ต้องผลิตเพิ่มเติมแล้ว
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อ มันก็เหมือนไปกดโอกาสที่จะมีช็อกโกแลตซีสเนี่ยให้มันต่ำลงค่ะ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นตอนที่เราท้องเราจะไม่มีประจำเดือน
ค่ะ
ใช่ครับก็คือทุกอย่างถูกกดไว้หมด
อืม
ระยะอีกอันนึงก็คือระยะของวัยทอง
ค่ะ
หลังจากวัยทองก็ไม่มีประจำเดือนเหมือนกันโรคนี้ก็จะสงบลงเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางการรักษาจึงมีอยู่สองวิธีคือหนึ่ง ฉีดยาเพื่อให้เหมือนคนท้อง
ยังไงคุณหมอ
ก็คือฉีดยาคุม
อ๋อฉีดยาคุม
ปกติฉีดยาคุมเนี่ยเราฉีดทุกสามเดือนแต่เวลารักษาโรคเนี่ยฉีดทุกเดือน
ค่ะ โอ้ค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นฮอร์โมนก็จะอยู่ในระดับสูงมากสามารถที่จะกดประจำเดือนไว้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฉีดไปปุ๊บเนี่ยคนไข้ไม่ควรมีประจำเดือนแล้วครับแต่พอเอายาออกปุ๊บคนไข้ก็มีประจำเดือนกลับมาเหมือนเดิมได้ตามปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือฉีดยาบางตัวที่ทำให้เขาเกิดภาวะวัยทองได้เลย ก็ก็มีเหมือนกันอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันเป็น
<laughs> จะแก่เลยไหมคะคุณหมอ
<laughs> ก็จะมีอาการของเราพูดว่าหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับเกิดขึ้นหรือว่าปวดตามข้ออย่างเงี้ยครับก็จะมี
อ๋อ
แต่ว่าเเมื่อไหร่ก็ตามเราท้องโอเคมันจะมีช่วงของสิบเดือนที่โรคเนี่ยถูกกด
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคก็จะคือเอ่อเหมือนกับถูกรักษาตัวเองไปด้วยในตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอหลังคลอดปุ๊บธรรมชาติของตัวโรคจึงหายไปใช่เหมือนกับเรารักษาตัวเองประมาณสักสิบเดือนอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วเขาจะกลับมาอีกได้ไหมคะ
ได้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ด้วยปัจจัยอะไรที่กระตุ้นนะคะคุณหมอ
เพราะว่าเขายังมีฮอร์โมนเพศหญิงอยู่
อ๋อตราบใดที่เรายังมีฮอร์โมนอยู่มันก็มีโอกาสที่จะกลับมา
ใช่ ใช่ใช่
อืม
สาเหตุจริงๆของการเกิดโรคนี้เนี่ยเราไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
เราเราเชื่อว่าเกิดจากภาวะของภูมิต้านทานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
เอ่ออยู่ที่พันธุกรรมเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัวใดที่มีเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์นี้เยอะส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหานี้เยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับผม
ค่ะ
แนวทางการรักษาเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยน้อยกว่าสามเซนติเมตร สามารถฉีดยาคุม
อ๋อ
หรือทานยาคุมแล้วกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้
มันก็จะฝ่อลงไปเหรอคะ
ได้ได้ใช่แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยมากกว่าสามเซนขึ้นไปแล้วปุ๊บเนี่ยยังไงก็ต้องผ่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็คือเราก็เลยเชื่อว่าผ่าตัดผ่านกล้องดีที่สุด
กรณีต้องผ่านะคะต้องต้องพักฟื้นนานไหมคะ หรือต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างหลังจากผ่าตัด
โดยปกติหลังจากผ่าตัดเนี่ยก็คือว่าสามารถเดินได้เลยภายในวันรุ่งขึ้น
อ๋อค่ะ
ครับผมแล้วก็สามารถกลับบ้านเนี่ยภายในสองวันหลังจากการผ่าตัด
อืมค่ะ แล้วถ้าคนที่เป็นช็อกโกแลตซีสต์และอยากมีบุตรด้วยอะค่ะ เพื่อจะได้ไม่เป็นโรคนี้นะคะแล้วก็ครอบครัวสมบูรณ์ด้วยมันมันโอกาสที่จะมีบุตรมันยากไหมคะคุณหมอ
ครับ ยากครับเพราะฉะนั้น โดยส่วนใหญ่แล้วคลินิกมีบุตรยาก เมื่อเขาอัลตราซาวด์แล้วเจอเพราะว่ามีถุงน้ำรังไข่
อืม
เขาก็จะมาส่งให้คุณหมอท่านผ่าตัดผ่านกล้องในการที่จะรักษาก่อน
ค่ะ
เราก็จะรักษาเอาเอาเอาช็อกโกแลตซีสต์นี่ออกไปก่อน
ค่ะ
เอา โรคที่เกิดจากเยื่อบุโพรงมดลูกพวกนี้ออกไปก่อน เพราะเราเชื่อว่าเกิดจากการอักเสบทำให้เด็กไม่สามารถฝังตัวบน มดลูกได้ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ
อืมค่ะ
ภายหลังจากการผ่าตัดผ่านกล้องเสร็จแล้วปุ๊บมันจะมีหกเดือน จากหลังจากการผ่าตัด ที่โรคยังไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็สามารถมีน้องได้ในช่วงนั้นครับผมเราเรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม
golden period ของช่วงหกเดือน
อ๋อ
ภายหลังการผ่าตัดครับผม
ค่ะเป็นเหมือนช่วง prime time ช่วงช่วงโอกาสทองใช่ไหมคะที่ที่จะทำให้คนที่เป็นโรคนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีบุตรได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีคำถามนะคะเกี่ยวกับโรคนี้นะคะช็อกโกแลตซีสสามารถสอบถามมาทางรายการอโรคา life ได้เดี๋ยวคุณหมอมาตอบให้แน่นอนทางช่องทางที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะมีหนึ่งคำถามที่ผู้ชมฝากมานะคะเป็นคำถามที่เอ่อเป็นเรื่องราวที่แชร์กันในโซเชียลค่ะซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นภาพที่แชร์กันนานพอสมควรแล้วเป็นภาพการผ่าตัดนะคะเป็นภาพน่ากลัวมากคุณหมอผ่าตัดในลำไส้เราอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าดึงออกมาเป็นเหมือนพยาธินะคะตัวยาวมากออกมาเป็นกะละมังเลยแล้วก็ในข้อความบอกว่าเป็นเพราะว่าไปกินอาหารญี่ปุ่นปลาดิบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปกินพวกอะไรอะลาบส้มตำ
ครับผม
ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเราได้มันจริงไหมคะคุณหมอ
ที่จริงพวกนี้เป็นพยาธิทั้งหมดเลยแล้วก็พยาธิส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็อยู่อยู่ในระบบของทางเดินอาหารทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เกิดจากทานอาหารที่ไม่สุก ครับผมพอไม่สุกปุ๊บเนี่ยพอเราทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่ตายเขาก็ได้อาหารอย่างดีเลยอยู่ในลำไส้เราเขาก็จะเลย
ค่ะ โอ้พักอาศัยอยู่ในตัวเราเลยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับใช่ครับแล้วเราเรียกว่าเป็นปรสิตสามารถพบได้ถ้าเราทานพวกอาหารที่เอ่อเป็นอาหารที่ไม่สุกเอ่อถ้าสัตว์ทะเลเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาพยาธิไม่ไม่ได้อยู่ในน้ำเค็ม
อืม ไม่ได้อยู่ในปลาทะเล
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าปลาน้ำจืดมี
อ๋อ
อ่าแล้วก็หมูก็มีอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อะไรที่เกี่ยวกับบนภาคพื้นดินปุ๊บแล้วไม่ทำให้มันสุกครับมีโอกาสเกิดได้หมดเลย
อืมค่ะอืม
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็ควรทำให้สุกก่อน
ค่ะ
ครับผมปลาร้าก็เป็นได้ ครับผมก็ควรจะทำให้สุกก่อนทานอ่าอีกอย่างนึงก็คือเป็นเรื่องของผัก
อืม ค่ะ
บางทีเราเอาพวกมูล เอาไปทำเป็นพวกปุ๋ย
ค่ะ
โรยตามผักอย่างเงี้ยครับ
โอ
มันก็ดี้เนาะมันก็ดีทำให้ผักเจริญเติบโตดีอย่างเงี้ย
ใช่ เกษตรอินทรีย์อย่างนี้ค่ะ
อ่าแต่ว่าปุ๊บเราก็คงต้องล้างนิดนึงเพราะพวกนี้ก็สามารถอยู่ตามใบผักได้
แล้วเขาไม่ทำร้ายเราอะคะหมายถึงว่าไม่กัดกินหรือว่าอาการเบื้องต้นที่คนจะรู้ได้ว่าอะตอนนี้เจ้าพยาธิต่างๆมันเริ่มจะมีการแบ่งนะคะลูกหลานเต็มไปหมดแล้ว
หนึ่ง
ค่ะ
เอ่อเขาทานเท่าไหร่เขาเขาเขาน้ำหนักเขาก็ไม่ขึ้นอันที่สองคือเขาจะซีดลงเรื่อยๆ
ซีดนะคะ
ครับผมอ่าแล้วก็อันที่สามเนี่ยความเป็นจริงคือบางทีเขาถ่ายเขาอาจจะมีไส้เดือนออกมาด้วย
อืม ซึ่งถ้าตรวจเขาจะตรวจพบยังไงคะว่าในลำไส้เราเนี่ยตอนนี้มีพยาธิอยู่เต็มแล้วแน่นแล้วต้องต้องผ่าออกเนี่ย
ที่จริงเขาไม่รู้หรอกครับ
ค่ะ
จนกระทั่งเขามีอาการของถ่ายไม่ออก
อ๋อ
อ่ามีอาการท้องอืดและถ่ายไม่ออกเขาถึงไปหาคุณหมอเพราะฉะนั้นเนี่ยที่จริงคนไทยควรจะทานอาหารสุกๆได้แล้วใช่ครับผม
ค่ะ ค่ะ เมนูแปลกไม่ว่าแต่ขอให้สุกนะคะถูกหลักนะคะถูกสุขอนามัยนิดนึงอ่านี่ก็ไขข้อสงสัยสำหรับใครที่ยังแชร์ยังคงแชร์กันอยู่นะคลิปนี้นะคะได้รู้ว่าอาหารญี่ปุ่นถ้าเป็นปลาทะเลเนี่ยไม่เกี่ยว
ครับผมครับผม ไม่มีปัญหาครับผม
แต่ไอ้พวกเมนูที่ไม่ค่อยสุกกันเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ผักผลไม้ที่ไม่สะอาด
ครับผม
มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ได้
ครับผม
เอาละค่ะวันนี้ได้ข้อมูลโอ้โหอัดแน่นเลยนะคะช่วงนี้ต้องขอบคุณมากๆค่ะดรวีรพลเขมะรังสรรค์ที่มาให้ข้อมูลวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
พี่ครับช้าสวัสดีครับ
หากคุณผู้ชมมีคำถามเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะคะ สามารถส่งคำถามมายังรายการของเราได้เลยค่ะ ตามที่อยู่แล้วก็ช่องทางที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะ หมดเวลาของรายการอโรคา life แล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง Voice ที วี นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะ เครื่องดื่มพืชผักและผลไม้ผสมตราเจนีฟู้ดค่ะ อินโดมี่หมี่โกเรงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแห้งมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ วันนี้ลิซ่าลิซาเบธลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ